มาแล้วนะครับ ห้องเรียนจักรพรรดิ นักเรียนจักรพรรดิครับ วันนี้เรื่องที่อยากมาแบ่งปันอยากมาแชร์กันนะครับ คือเรื่องของการตั้งกำลังใจในการสวดจักรพรรดินะครับ บางคนนะฮะ ต้องบอกว่าบางคนเมื่อได้รู้จักบทสวดจักรพรรดิแล้วได้รู้จักครูบาอาจารย์แล้ว แล้วก็สำคัญคือได้รับฟังประสบการณ์ต่างๆ จากที่เขาแบ่งปันบอกกล่าวกันมาในรูปแบบต่างๆ ในช่องต่างๆ ช่องทางต่างๆ แล้วก็รู้สึกว่าบทสวดจักรพรรดินั้นดีเหลือเกินนะครับ ก็ต้องบอกว่าบทสวดจักรพรรดินั้นก็ดีจริงๆ เพราะว่าตลอด 6 ปีที่ผ่านมาชีวิตผมเปลี่ยนมาได้ขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าก็เพราะบทสวดจักรพรรดิและเพราะบารมีของครูบาอาจารย์ บารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสำคัญคือด้วยบารมีหรืออานิสงส์ของบุญกุศลที่เราโชคดีได้ทำในระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ เรื่องของการตั้งกำลังใจก็อธิบายแบบให้เข้าใจง่ายๆ คือการวาง mindset หรือการตั้งวิธีคิด วางวิธีคิดนะครับ อย่างหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้ตั้งหลักตั้งวิธีคิดกันใหม่ในซีซั่น2หรือในการกลับมาทำคลิปครั้งใหม่ของผมเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าครั้งนี้ก็เกิดจากการตกตะกอนสิ่งต่างๆมาพอสมควรแตกต่างจากเดิมมีการพัฒนาจากเดิมมาแล้วนะครับ การตั้งกำลังใจที่อยากจะให้ร่วมกันตั้งก็คือ อยากให้ทุกคนได้วางกำลังใจหรือวางวิธีคิดใหม่ว่าการสวดจักรพรรดิหรือแม้แต่การสวดพระคาถาอื่นๆรวมถึงการปฏิบัติธรรมอื่นๆนะครับ อย่างหนึ่งเลยคือเรายังอยู่ในกฎหรือความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงสอนนะครับ เรายังคงเจ็บไข้ได้ป่วย เรายังคงต้องพลัดพราก เรายังคงต้องผิดหวัง เรายังคงต้องถึงวันที่จากลาโลกนี้ไปนะครับทำไมผมถึงต้องพูดเรื่องนี้ ในช่วงเวลาที่หายไปแล้วก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็ยังคงมีคนส่งคำถาม ยัง inbox มายังถามคำถามผมทั้งในทางตรงทางอ้อมอะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่างหนึ่งที่ผมจับความรู้สึกได้คือ หลายๆ คนเชื่อมั่นในพระคาถาว่าเป็นพระคาถาที่ดี เพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านสอนดีนะครับ แต่เมื่อชีวิตต้องเจอกับอุปสรรค เจอกับความผิดหวัง เจอกับสิ่งที่ไม่สมดังใจ ทุกคนก็จะรู้สึกดิ่ง ดาวน์ รู้สึกท้อแท้ รู้สึกว่าตัวเองทำอะไรผิด มีขั้นตอนไหนบ้างที่ฉันทำผิด มีตรงไหนบ้างที่เรายังไม่ได้ทำเต็มที่ หลวงปู่จึงไม่ได้เมตตา คือเราต้องตั้งกำลังใจ ตั้งหลักกันใหม่นะครับว่า ต่อให้เราปฏิบัติอย่างแบบเชี่ยวชาญอย่างเก่งกาจมากๆ เลยนะครับ แต่มันจะมีวันที่เราควบคุมไม่ได้ครับ เรามีสติเป็นดอกผลสำคัญจากการปฏิบัติ ผมย้ำเสมอนะครับ เราเจริญสติเพื่อรู้เท่าทันตัวเอง เท่าทันกายวาจาใจตัวเอง และก็มั่นใจว่าการควบคุมหรือรู้ทัน ก็นำไปสู่การที่ใช้ชีวิตต่างๆ ได้อย่างแบบเป็นระบบระเบียบ คงไม่เจอปัญหาอะไร แต่เราต้องไม่ลืมกฎความเป็นจริงนะครับว่ามันจะมีหลายๆ อย่างที่เราควบคุมไม่ได้นะครับ กรรมนิยามที่มีไม่ได้มีแค่เรื่องกรรมนิยามนะครับ มีอุตุนิยามนะครับ เรื่องของฝนฟ้าอากาศ เรื่องของชีวนิยาม จิตตนิยาม อะไรก็แล้วแต่ มันแปลว่ามันมีหลายอย่างมากที่เราควบคุมไม่ได้ ซึ่งเรื่องของกรรมเป็นเรื่องที่อจินไตยมากเนาะ เราอยู่ภายใต้สิ่งเหล่านี้ ดังนั้นหากเราตั้งกำลังใจว่าบทสวดจักรพรรดิเป็นบทสวดที่ดีมากๆ และเราจะไม่เจอความทุกข์เลย เราจะไม่เจอความพลัดพรากเลย เราจะไม่เจอความสูญเสียเลย มันจะทำให้เราตั้งวิธีมอง ตั้งเข็มทิศผิด กลายเป็นมิจฉาทิฏฐิ การอยู่ในสัมมาทิฏฐิเป็นหนึ่งในหนทางที่สำคัญมากนะ เพราะว่ามันจะทำให้เราอยู่กับความเป็นจริงเนาะ เวลาเราสวดจักรพรรดิ ปฏิบัติในแนวทางจักรพรรดิ ปฏิบัติโดยใช้บทสวดจักรพรรดิในการนำมาปฏิบัติเนี่ย เมื่อไหร่ที่ตั้งกำลังใจถูก เราเจอสิ่งที่ไม่สมดังใจในวันวันนั้น เราก็ยังสามารถไปต่อได้ สำคัญคือเรายังปฏิบัติในความแนบแน่นต่อพระรัตนตรัย ยังคงมั่นคงศรัทธาต่อครูบาอาจารย์ หรือคนที่ใช้วัตถุมงคลก็ยังคงมั่นคงว่าวัตถุมงคลที่ครูบาอาจารย์ท่านอธิษฐานจิตก็ยังคงศักดิ์สิทธิ์ แต่มันมีสิ่งที่ควบคุมไม่ได้อยู่เป็นปกติ ผมยกตัวอย่างว่าล่าสุดผมขับรถกลับบ้านไปที่ต่างจังหวัดนะครับ ต้องบอกว่าเดือนเมษาก็จะเป็นเดือนที่หนักหนาสาหัสของผม จะเจอเรื่องนู่นเรื่องนี่มากมายเลยนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่ผมตกตะกอนแล้วก็สามารถชื่นชมตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองได้ว่า ที่ปฏิบัติมามันไม่เสียเปล่า เพราะว่าผมขับรถไปเจออุบัติเหตุ รถมีความเสียหาย แม้จะไม่มาก เราขับด้วยความระมัดระวังตลอด การขับรถมาผมไม่เคยขับรถชนใคร เพราะว่าผมมั่นใจว่าผมเป็นคนขับรถระมัดระวังมาก แต่สุดท้ายมันเกิด สิ่งที่มันเกิดก็คือมองในมุมหนึ่งคือ มันเกิดแต่ไม่อันตราย มันเกิดแต่ไม่รุนแรง มันเกิดแต่ผมยังมีกำลังใจ ระหว่างขับรถจากสุรินทร์กลับมากรุงเทพ ฝนตกหนักมาก ผมเห็นรถเกิดอุบัติเหตุข้างทางละ เสียหายรุนแรงมากเลยนะ ผมก็รู้สึกในใจตอนนั้น ใจมันก็บอกขึ้นมาในใจว่า อันตราย ผมก็ขับรถออกซ้ายด้วยความระมัดระวัง แล้วก็พูดขึ้นมาว่า อันตรายัมปิวินาสสตุ ผมก็พูดขึ้นมาเองนะครับ ผมเป็นคนชอบพูดคนเดียวในระหว่างขับรถ แล้วรถข้างๆ ก็ตวัดมาปาด เราก็ชนเขา เขาลื่นมาที่เลนเรานะ ทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยความวุ่นวาย แต่ตรงนั้นผมรู้สึกตกใจเล็กน้อย แต่ไม่ได้เสียกำลังใจแบบว่า โอ้โห ก่อนออกจากบ้านมาก็สวดมนต์นั่งสมาธิ ตอนขับรถก็อาราธนาพระ แล้วทำไมเกิดขึ้น ถ้าผมตั้งกำลังใจแบบนั้นแปลว่าทุกอย่างล้มเหลวหมด ข้อนี้เป็นตัวอย่างที่สำคัญว่าถ้าเราอยู่ภายใต้การมองด้วยความเป็นจริง มองด้วยกติกาอันเป็นสากลของโลกใบนี้นะครับ ว่าทุกอย่างมันมีเหตุ มันมีปัจจัย แล้วก็ทุกอย่างมันอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์อยู่ มันไม่มีทางที่เราจะสมดังใจเสมอไป หลายคนนะครับ ตั้งกำลังใจแบบนี้นะครับ ว่าบทสวดจักรพรรดิดีมาก แล้วก็เราจะไม่เจอสิ่งที่แย่เลย แน่นอนครับ มันจะเจอ แล้วพอเวลาเจอเราก็รับมือไม่ทัน ดังนั้นให้เชื่อมั่นในบุญกุศลนะครับ ถามว่าเรื่องที่ผมเล่ามาเกี่ยวกับการเกิดอุบัติเหตุ แล้วบทสวดช่วยผมตรงไหน สำคัญคือช่วยผมมีสติครับ แล้วก็ผมจัดแจงต่างๆ ด้วยความเมตตาต่อตนเอง เมตตาต่อคู่กรณี สามารถขับรถต่อไปได้อย่างปลอดภัย ข้อ 2 คือมันไม่ได้เกิดรุนแรง ผมว่าหนักจากหนักมันก็เป็นเบาแล้ว ครูบาอาจารย์ก็คุ้มครองแล้ว แต่กรรมนะครับ มันเป็นเรื่องเฉพาะตัวมากครับ ถ้าเราไม่เคยทำ เราก็คงไม่มาเจอกัน ถ้าเราไม่เคยสร้างไว้ เราไม่ต้องรับ ดังนั้นนะครับ ให้เชื่อมั่นในความดี ทำความดีต่อไป แล้วก็เชื่อมั่นในการปฏิบัติว่าไม่มีทางที่มันจะสูญเปล่า มันจะใช้ประโยชน์ได้ในวันหนึ่ง ที่เราจำเป็นต้องใช้ครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ